ไม่ต้องปั้นตามลำตัว
หนึ่งเขาบอกว่าฉันตัวใหญ่ฉันก็ปั้นอย่างเงี้ยเอาแหลมไปอีกกู
เออแต่มันออกแหลมไงมัน
ดูดิ
ไม่เวลาเขาทำขายมันต้องทำเยอะอ่ะ
เขาจะทำแบบว่าอันเนี้ยเป็น
แต่ที่ผมเคยเจอนะเพชรบุรีอะ
สี
ก็ไม่ค่อยเจอ
น้ำตาลปี๊บแล้วนี่เป็นสีขาว
ผมไม่ค่อยเจอผมเจอแต่แบบนี้สองสี
ไม่เคยเจอเลยที่ยังว่าเลยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
กลมๆเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยทำแล้ว
เออใช่ไหมที่จริงมันทำง่ายกว่าแต่มันไม่ทำมันใส่เปลืองกว่าวะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เห็นเขาฮิตลงในอันเนี้ยจะเป็นแบบแยกกลมแยกเส้น
เออใช่ แยกกลมแยกเส้นแยกสีด้วย
ไหมเนี่ยอันเนี้ย
แยกสี
ใหญ่ไปเปล่า
ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
มันหนาแล้วมันจะกินมันจะไม่สุกพร้อมกัน
ใช่
เมื่อวานนี้ไงกินทอดมันเหรอ
น้องแอนไม่มา
อืม
งานนี้
ได้
ขนาดนะ
ไม่นานหรอก ไม่ว่าจะมีดไม่ว่าจะป้อนไม่ว่าจะอะไรแอนน้องแอนมันก็ไม่ถนัดค่ะ
อันนี้ไม่มาวะ
ของฝั่งโน้นมันยาวไงเดี๋ยวเวลาต้มแล้วมันจะหัก มันต้องต้มคนละถาดเลยเพราะไม่งั้นไม่ได้